คณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าข้ามได้นำคณะเจ้าหน้าที่กองช่างลงพื้นที่สำรวจข้อมูลรายครัวเรือนระหว่างชุมชน 1-4 เพื่อหาผู้เดือดร้อนเรื่องคุณภาพชีวิตที่อยู่อาศัยเพื่อทำฐานข้อมูลโครงการบ้านพอเพียงชนบทส่งต่อไปยังผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอช.ที่ได้รับการแต่งตั้งมาก่อนหน้านี้ให้ลงนามและส่งเรื่องต่อไปยังสำนักงานพัฒนาชุมชนเพื่อขอรับเงินค่าซ่อมบำรุงบ้านที่เป็นที่อยู่อาศัยแต่ปัจจุบันเกิดการทรุดโทรมเป็นจำนวนเงินหลังคาละ 20,000 บาท นางสาวมนัสนันท์ ขจรศักดิ์หิรัญกล่าวว่าที่ผ่านมาอาสาพัฒนาชุมชนหรืออช.ในเขตพื้นที่รับผิดชอบเทศบาลตำบลท่าข้ามไม่มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ที่มีการแต่งตั้งบุคคลมาเป็นอช.และผู้นำอช.ทำให้ได้มีการท้วงติงจากเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งที่องค์กรดังกล่าวมีบทบาทหน้าที่คอยกระตุ้นให้องค์กรประชาชนรู้สภาพปัญหาของหมู่บ้านและสามารถวางแผนงานเพื่อแก้ปัญหาได้เองรวมถึงกระตุ้นให้ประชาชนรู้จักช่วยตนเองและเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งริเริ่มและสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาโดยเป็นที่ปรึกษาให้กลุ่มเยาวชนกลุ่มสตรีกลุ่มอาสาสมัครตลอดจนองค์กรประชาชนและกิจกรรมการพัฒนาช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินงานตามแผนงานโครงการหรือกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านรวมถึงเป็นผู้ประสานระหว่างองค์กรประชาชนกับหน่วยงานของรัฐและองค์กรเอกชน โดยที่หลังจากนี้จะเสนอให้มีการเลือกตั้งอาสาพัฒนาชุมชนหรืออช.และผู้นำอช.ชุดใหม่ขึ้นมาขับเคลื่อนงานให้กับประชาชนชาวเทศบาลตำบลท่าข้ามต่อไป